มะม่วงต้นนี้เติบโตในสวน
ในทุกๆรสชาติของอาหาร
ผล ลกเหลืองแก้ว
มีเรื่องราวซ่อนอยู่
เต็มบ้านยิ่งหวานสดใส ยายบอกว่าแท้จริง กินเปล่าไม่ถึงใจ น้ำปลาหวานเติมให้ก็อร่อยลงตัว
สำหรับฉัน
เสียงหัวเราะดังพร้อมมือที่คนกระทำ
มะม่วงน้ำปลาหวาน คือรสชาติ แห่งความทรงจำที่ไม่มีวันลืม
เคี่ยวน้ำตาลพริกกุ้งแห้งจนหอมลอยมา จากรุ่นสู่รุ่น สูตรนี้เก็บรักษา แบ่งปันต่อกันมาไม่เคยจางหายรสชาติแห่งความทรงจำอบอุ่นดังแสงตะวันยามเช้า มะม่วงน้ำปลาหวาน ที่ยายทำด้วยใจ ทุกคำที่กินเข้าไป คือความสุขที่ไม่มีวันจางเมื่อยามฉันเติบโต ยังคิดถึงทุกคำเสียงยายบอกว่าทำด้วยรักและเวลา แบ่งให้เพื่อนข้างกาย รอยยิ้มที่เติมมา
ปินปินดูสิ พี่ออกทำอะไรอ่ะ ไปดูกันไหม
ไปสิ ไปสิ
อะ
เฮงปิ่นจะรีบไปไหนกันน่ะ
นั่นสิ
ว่าจะไปหาพี่โอบไปด้วยกันไหมล่ะ ไป
ไป งั้นเราไปกันเลย สวัสดีครับ พี่โอบทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อกำลังสอยมะม่วง วันนี้คุณยายว่าจะทำมะม่วงจิ้มน้ำปลาหวาน
ว้าวดีจังเลยมะม่วงจิ้มน้ำปลาหวาน ของอร่อยบ้านฉันเคยกินกันหรือเปล่า ว้าวน่ากินมากเลย งั้นเรามาช่วยพี่อบเก็บมะม่วงกันดีกว่า
สวัสดีค่ะยาย
มากันแล้วเหรอ ได้มะม่วงมาไหม
พอได้ค่ะ
งั้นมาช่วยกันปอกมาช่วยกันหั่นเดี๋ยวได้ได้กินกัน
โอเคค่ะยาย
กุ้งดู ใส่กะปิ ใส่พริกป่น
แม่จ๋าทำไมต้องใส่กุ้งแห้งด้วยล่ะจ๊ะ
เป็นสูตรลับของยายเอง หนูจำไว้นะลูก
ได้ค่ะหนูขอลองคนได้
ได้สิจ๊ะ
หอมจังเลยครับ
คุณแม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำมะม่วงน้ำปลาหวาน สูตรของคุณยายของลูกไงจ๊ะ ชิมแล้วก็คิดถึงคุณยายเหมือนกันนะเนี่ย
หนูก็คิดถึงคุณยายเหมือนกันค่ะ หนูขอชิมบ้างได้ไหมคะ
ได้สิ มาลองเลย เนี่ย เหมือนคุณยายทำไหมลูก
เหมือนก็ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีจ้า อะไรกันอยู่เนี่ย อะไรเนี่ยน่าน่ากินเชียว
มะม่วงน้ำปลาหวานสูตรคุณยายแม่เกดเป็นคนทำค่ะ
จ้า
อบอุ่นดังแสงตะวัน
ลองดูสิ
ยามเช้า
มาพี่มากินด้วยกัน
มะม่วงน้ำปลา
ลองชิมสิเหมือนแม่ทำไหม
ยายทำด้วยใจ
หน้าตาใช้ได้
ทุกคำที่กินเข้าไป
อืม
คือความสุขที่ไม่มีวันจางเมื่อยามฉันเติบโต
อร่อยจริงๆด้วย นึกถึงคุณยายเลย ฝีมือไม่ตกเลยนะเราเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่กินแล้วก็คิดถึงแม่เลยเนี่ย
ยังคิดถึง ทุกคำเสียงยายบอกว่าทำด้วยรักและเวลา ตำนานความรักของเรา